นะครับก็อยู่กับผมแมนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม
ดัง
เอ่ออะไรนะ
ไมคราฟเฟรดดี้
มายคราฟเฟรดดี้นั่นแหละครับ อันนี้เป็น part ที่สองนะครับ ที่จริงเราลบไปแล้วแล้วโหลดใหม่นะครับ ก็ ไปเริ่มเล่นกันเลย
อ่ะ
เออเอามา อ่ะ
เดี๋ยวพี่นอนดู
อ้าว โอ้โห อย่าเพิ่งกดดิ
อ๋อมันโหลดอยู่ โอ้โหเสียง
จำเล่นเล่นเป็น ก็กลับมากับความหลอนอีกแล้ว ที่เป็นจริงมันไม่หลอนหรอกครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วสำหรับคนที่ถามว่าโหลดจากไหน บอกดิโหลดจากไหน
โหลดจาก Play Store นะครับ เราโหลดจาก Play Store Play Store Play Store ย้ำนะครับ
เขียนว่าเฟดดี้เดี๋ยวก็เจอ
ครับ เห็นว่าไฟล์ใน แอคเฟดดี้ก็เจอนะครับ What the fuck
กูจะบอกพ่อมึง
ทำไม
นี่คือ part
นะ
อืมเพิ่งตีหนึ่งนะ เพิ่งตีสองเองนะ
ผมเห็นแล้วปิดเลย
เชื่อได้ว่ามอสมันเลย เห็นนะ
มอสที่ไหนล่ะ
มอส
ถ้ามันมอสมันจะเดินได้เหรอ
ถ้าถ้าไม่ใช่มอสอะ เฟอร์นิเจอร์อะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ มันจะเป็นเก้าอี้งั้นเหรอ
อ่ะ
อ้าว ข้อความเอ้ยโฆษณา
เจอเจอเจอเพลงคนมันเพลงโคตรมันเพลงโคตรมันเพลงโคตรมัน ไป
อ้าวมาแล้ว
ไปใกล้ๆ
โอ้โห มาถึงเราก็โดนเลยนะฮะ
ตึ๊ด ตึ๊ด ใช่
อ่านเดี๋ยวเล่นให้หน่อยตึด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 เฮ้ยไม่ใช่
ใจ อะไรเนี่ยโฆษณาตอนหน้า
อยากรู้มันเข้ามาในห้องได้ไง
เออ
ในเมื่อที่เราปิดอยู่อะ
เออ แบตก็หมด โอ้ย <laughs>
เดี๋ยวเราจะเริ่มไปตอนที่อ่า ตอนโฆษณาจบเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็โฆษณาจบแล้วนะฮะ
ก็แค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้จะ ตัดคลิปไปทำไม
ตัดคลิปดิ ดิวเยอะ
ยอนกาจาน
เสียงดังนะ
เสียงเสียงจักรยาน จัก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 รจันจักรจันจักรจันจักรจัน เปิดไฟหมดอะ
แบตนะเว้ยมึงก็รู้อยู่แบตในไมน์คราฟเป็นยังไง
ปิดแม่งหมด เฮ้ย อีน็อตอย่ากดเล่น นั่นไง กล้องแบบนี้ไม่ไว้ใจครับไม่น่าไว้ใจ
อ้าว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 
ไม่ไหวแล้วครับ เปิดประตูนี้ครับพี่น็อตอย่าเพิ่งนอนครับ ยังไม่ใช่เวลาครับ ลาก่อยครับทุกคน
แบตเตอรี่หมดฮะ
โอ้ พี่น็อตหนูหนูกลัวเสียงพี่น็อตแหละ ตกใจเลย
อ่ะเล่นอีกรอบนึงก็จบดีกว่า
โอ้โห เป็นเกมไหม
ไม่เกมนี้ต่อ
อ๋อ
สามสามครั้ง เราก็ตัดคลิปเหมือนเดิมอ่ะแล้วเรากลับมากันอีกแล้วนะฮะ
ก็โอ้ยขอโทษครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
บอกเนี่ย
ก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไร
เอ้ย
คอมเมนต์ลงมาด้านละเอ้ย อะไรนะ
คอมเมนต์ใต้คลิป
คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ นะครับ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 
อย่าเล่นอย่าเล่น
แต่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 
เดี๋ยวแบตหมด
แต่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 
งั้นกูยิง
โอเคโอเค คิดถูกแล้วล่ะปิดประตูอะ
พี่คิดถูกแล้วล่ะอาบน้ำแม่งวันละสี่ห้าครั้ง ร้อนชิบหาย เนอะ
ห้อง
เดี๋ยวเรามาทำการ์ตูนไมน์คราฟกัน
อะไรนะ
พูดเล่นทำยากจะตายห่า
ประตูอะไร
การ์ตูน
การ์ตูนไหม
โอ้ยวันนี้แดดร้อนจังเลยเออ ทำไมมันถึงร้อนเจ้า เราทำไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ก็
สำหรับคนที่ไม่จำเป็นมันก็ต้องเดินจากไป
อย่าคิดว่าจะ ชิกะนายไปเหอะฉันไม่รักนายหรอก
เนี่ยอยู่ไหนวะ
เพราะคนไม่จำเป็น
มันก็ต้องเดินจากไป
ท่อระบายอากาศอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ก็เป็น
เป็นได
ได้
้
เปิดไฟดิ ไปหาห้องตัวเองนะสมมติเปิดไฟ
เห็นแล้วห้องกลางไม่น่าไว้ใจ ปิดอีก
เฮ้ยน้องแมนตีสี่แล้วเว้ย อย่าให้แบตหมดอย่าให้แบตหมด น้องแมนยิ่งเปิดปิดขนาดนั้นแบตหมดได้นะเว้ย เฮีย ปิดดิ ตีห้าแล้วน้องแมนทนทน โอ้เปิดดิเปิดประตูดิ เดี๋ยวแบตหมด จะผ่านไหมเนาะ ต้องผ่านเชื่อพี่
เชื่อเลย นั่นไงแบตหมด ลาก่อยทุกคน
เฮ้ยหกโมง หกโมงแล้วอะ เฮ้ย
มันไม่ทันเฟรดดี้มันมาก่อน
อ่านมันพูดซะจบแล้ว
ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้ย
เพื่อ
ดังๆ
พวกเราด้วยนะครับ bye bye
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
ดังๆ
bye bye ลาก่อน
เตือนอีกรอบนึงดิ ถ้าอยากให้แคทเกมอะ
อย่าลืม ถ้าอยากให้ cast เกมอะไร
คอมเมนต์ใต้คลิป
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ
ครับ
สำหรับพวกเราวันนี้ลาก่อนนะ เพราะโคตรน่ากลัว บาย